เออโอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม itsmeflyn เช่นเคยครับ ผมก็วันนี้อยู่กับการอัปเดตรายอาทิตย์ของเกม Tower of God The Great Journey เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ครับก็อัปเดตมีไม่มากนะฮะมีนิดเดียวนะครับ แต่ว่าเป็น patch ค่อนข้างใหญ่นะฮะก็มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกครับผม Maintenance Period นะครับก็คือปิดเซิร์ฟนะครับวันที่ แปด หรือก็คือวันพุธเวลาไทยก็คือปิด เก้าโมงเช้านะครับถึงเวลาบ่ายโมงนะฮะรอบนี้ก็ปิดนานหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นคอนเทนต์หลักนะก็เอาคอนเทนต์พวกบอสกิลเข้ามานะครับผมนี่ New Event ครับผม King's Order ครับผมก็เรียกภาษาไทยบ้านๆเลยก็คือ Boss Guild นั่นเองครับผมซึ่งตัว Event นะครับก็จะเริ่มวันพุธหลังเซิร์ฟรีเลยนะครับก็คือบ่ายสามจนถึงวันที่ สิบสองนะครับวันพุธจนถึงวันอาทิตย์นะครับซีซั่นแรกนะแล้วก็จะเริ่มอีกทีซีซั่นสองก็วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบเก้านะครับก็คือเริ่มทุกพุธนะครับแล้วก็จบวันอาทิตย์นะครับผมก็พยายามไปตีกันด้วยนะครับเพราะว่ามีของแจกด้วยนะครับซึ่งรายละเอียด Event นี้นะครับนี่จะมี Guide บอกเลยนะครับว่า The King's Order เนี่ยมันคืออะไรนะครับมันก็คือบอสระดับสูงนั่นเอง ซึ่งต้องใช้ความร่วมมือในระหว่างกิลด์นะฮะกดเข้ามาที่ Family ครับผมแล้วก็กดตรงหมวดสุดท้ายนะครับ King's Order ซึ่งทีเนี้ยเราก็จะสังเกตเห็นว่าจะมีบอสทั้งหมด สี่ ตัวนะครับก็เป็นผู้พิทักษ์สามตัวแล้วก็เป็นบอสใหญ่ตัวหนึ่งเนาะซึ่งอันเนี้ยเราต้องตีพวกบอสสีเขียวก่อนนะครับสามตัวถึงจะตีตัวสีแดงได้นะครับผมแล้วทีเนี้ยมันก็จะมีจัดอันดับ ranking ประจำกิลด์อีกฮะว่ากิลด์ไหนเนี่ยเคลียร์ได้เร็วที่สุดนะครับผมซึ่งการตีตัวบอสกิลนะครับก็เราตีได้วันละสองครั้งนะก็คือทีมพัมหนึ่งทีม แล้วก็ทีมไวโอเล่หนึ่งทีมนะครับก็รีทุกวันนะครับตีได้วันละสองครั้งก็แวะมาตีกันทุกทุกวันด้วยนะครับผมใช้ตัวเยอะนิดนึงนะครับประมาณไม่แน่ใจว่า แปด หรือ สิบ ตัวนะเพราะว่าทีมละสี่หรือห้าเนี่ยจำไม่ได้เหมือนกันฮะแต่น่าจะทีมละห้าตัวนะครับถ้าจำไม่ผิดนะทีเนี้ยเมื่อเราตีไปเรื่อยๆเนี่ยครับมันก็จะมีของแจกจาก Event เล็กๆน้อยๆฮะก็นี่ก็เป็นของเล็กๆน้อยๆที่ตัวเกมแจกให้นะครับผมถ้าเราตีบอสกิลอ่าสองถึงสิบหกรอบนะครับก็จะมีของแจกให้ตามนี้เลยนะครับผมกล่องเลือกหินตีบวกแบบเลือกได้นะครับสามสิบชิ้น อะไรประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับของอัปเกรดตัวละครเรานะฮะก็มีกาชาแจกด้วยนะกาชาฟ้านะครับผมสิบใบนะฮะอ่าแล้วก็นี่ก็หินรีออฟนะครับผมอันสุดท้ายเนาะอืมก็ดูของประมาณนี้นะครับของแจกส่วนต่อไปครับผมก็เริ่ม Battle Pass Season สอง นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับคุณยังสามารถซื้อตัว Battle Pass ได้นะครับของ Season หนึ่งนะก็แนะนำให้ซื้อครับเพราะว่ามันคุ้มสุดแล้วในเกมนะครับก็ของแจกเยอะแล้วก็มีอัพดาวตัวห้าดาวตู้ถาวรได้ด้วยก็ระยะยาวยังไงก็คุ้มนะฮะแล้วก็มีของวยสมุดด้วยนะเป็นแบบของแบบพิเศษนะได้จาก Battle Pass เท่านั้นต่อไปคอนเทนต์ใหม่นะครับผมก็จะเพิ่มระบบ reset ค่าความสัมพันธ์ตัวละครใน phase นะครับก็คือการที่เราเอาของขวัญไปให้ตัวละครแล้วเพิ่ม stat อ่ะอันเนี้ยตัวเกมนะครับตอนเนี้ยจะอัปเดตให้ reset ค่าความสัมพันธ์ฟรีสำหรับอาทิตย์แรกที่ระบบนี้เพิ่งเข้านะครับผมเพราะงั้นเข้าไปจัดค่าความสัมพันธ์ดีๆสำหรับใครที่อัพมั่วไปแล้วนะครับเพราะว่าตอนแรกมันไม่มีให้ reset เนาะอันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับก็พยายามอัพให้ตรงเราจะได้ทำ quest ตัว Revolution Road ของพัมกับไวโอเล่ได้นะครับผมจะได้ไม่ต้องเปลืองของของขวัญนะ อันนี้ก็รีเซ็ตฟรีก่อนนะครับ หลังจากที่ หนึ่ง อาทิตย์ผ่านไปเราจะรีเซ็ตแล้วเสียตังค์ด้วยนะครับผม น่าจะเป็นเสียทองในเกมแหละ ไม่ก็เพชรเนาะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องรอดูนะครับผม แล้วก็ต่อไปครับเพิ่ม Revolution Road New Step นะครับผมก็ Quest ตัวละครของพัม step สี่เพิ่มขึ้นมานะครับไวโอเล่ step ห้าเพิ่มขึ้นมานะครับผม ซึ่งตัวผมเนี่ยไวโอเล่ยังติดอยู่ quest อ่าขึ้น สอง ดาวอยู่เลย โดน love ซัดโคตรแรง <laughs> ยังไม่ไหวนะฮะ ก็ปล่อยไวโอเล่ไปก่อนน่าจะได้ทำพัมไปก่อนนะฮะ เพิ่มตัวละครที่ส่งของขวัญได้นะครับ ก็คือน้องเวอร์ดี้น้องปลาหมึกนั่นเอง แล้วก็เพิ่ม love เข้าไปด้วยนะครับผม God Inventory ครับ เพิ่มของให้ใส่เข้าไปได้เยอะขึ้นนะครับ ต่อไปก็ไม่มีอะไรมากแล้วฮะ ก็มาถึงตรงนี้แล้วก็ตัวเกมก็บอกว่าอ่าจังหวะนี้ขอขายของหน่อยก็ล้ากันนะฮะ ก็เพิ่มแพ็กเกจใหม่แบบเบิ่มๆไปเลยฮะ นี่ diamond คูณสองจัดไปครับผมนี่ ตาม list นี้เลยนะครับ ซื้อเนี่ย สี่พันสามร้อยห้าสิบ diamond คูณสองเท่าไหร่เกือบ เก้าพัน เลยนะ เก้าพัน กว่าเลยนะคุณ เออใครเป็นวานก็คุ้มนะครับผมเออเพชรเยอะๆเนี่ยไว้ใช้ได้หลายอย่างนะ แล้วก็ ดูแพ็คที่เอาเอาเอามาขายดิ <laughs> ผมไม่พูดแล้วกันนะ ก็เลื่อนเลื่อนดูกันนะครับ ไม่ก็ไปดูในเกมเอานะ เพราะว่าแพ็คมันเยอะนะครับผม แต่ถ้าที่คุ้มสุดก็ แพ็ค Battle Pass นะครับผมคุ้มที่สุดแล้ว แต่รอซื้อตอนปลาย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  season ก็ได้นะ ไม่ต้องรีบซื้อก็ได้ นี่ฮะ ก็จากที่เลื่อนลงมาก็เป็นแพ็กเกจแล้วก็อัปเดตนู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆนะครับผม แต่ที่สำคัญอยู่ข้างล่างเลยครับ นี่นี่นี่ Administrator Trial นะครับ ก็คือการทดสอบของผู้คุมนะครับ มีการปรับนิดหน่อย ก็คือบอสปลาไหลสีขาวแล้วก็ปลาไหลสีแดงนั่นเอง ซึ่งมันมีการปรับให้เราได้รับของรางวัลง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาลด cap ในการตีเอาคะแนนเนี่ยให้มันน้อยลงนะฮะ เนี่ยอย่างเช่นตัวปลาไหลแดงนะครับเนี่ยฝั่งขวาสีแดงนะ ฝั่งขวาปลาไหลแดง ฝั่งซ้ายปลาไหลขาวนะครับผม เนี่ยก็สังเกตว่าตรงสีแดงที่เขา mark ไว้นะครับ ก็ใช้คะแนนน้อยลงนะครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถได้กล่อง Armor Chest เนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับเนี่ยสังเกตตรงเนี้ยเก้าแสนอันนี้ เก้าแสนนี่คือแต้มก่อนปรับนะฮะ แต่พอปรับแล้วจะเหลือหกแสนนะฮะ ก็คือเราได้ของเยอะขึ้นนั่นเอง โดยที่เราทำแต้มเท่าเดิมแต่เราได้ของเยอะขึ้นนะดูดิล้านแปดหรือล้านเดียวอะไรเงี้ย อ่า อันนี้ก็ดีนะครับผม เพราะว่าอ่ามันแจกของค่อนข้างน้อยไปหน่อยนะครับ ก็แทบไม่ค่อยช่วยอะไรเนาะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็มีของแจกชดเชยนะครับ อ่า แจกตั๋ว เอ็กซ์ พี สองชั่วโมงสองใบนะครับ แล้วก็แจกตั๋วทอง สองชั่วโมงสี่ใบ แล้วก็กล่องของขวัญฟ้าห้ากล่องนะครับผม เพราะว่ารอบนี้เนี่ยปิดเซิร์ฟค่อนข้างนานกว่าปกตินะ เราก็จะมีอัปเดตเล็กๆน้อยๆครับผมก็ปรับความยากของหอ ผมเรียกว่าอะไรเดียหอร้อยชั้นละกัน ปรับความยากของหอร้อยชั้นนะครับ ให้น้อยลงนะครับ แล้วก็ปรับลดเลเวล monster ในหอร้อยชั้นเนี่ยให้มันต่ำลง มากๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเก่งเกินไปนะครับผม แล้วก็ตัวกิจกรรมเก็บปิ่นปักผมของยูริจาฮานนะครับ ก็จะหมดแล้วนะครับ ก็พยายามไปแลกของก่อนที่กิจกรรมจะหายไปด้วยนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ก็น่าจะยังมีโอกาสการแลกอยู่นะฮะก็แลกก่อนเซิร์ฟปิดนะครับผมก่อนเก้าโมงเช้านะรีบแลกเลยนะครับผมผมลงคลิปปุ๊บรีบแลกเลยนะโอเคครับก็จบกันไปแล้วกับการอัปเดตวันที่ แปด มีนาคมไทยนะครับผมก็ปิดเซิร์ฟเก้าโมงเช้าถึงบ่ายโมงตรงนะครับผมก็สำหรับใครที่คิดว่าเปิดเที่ยงก็ยังไม่เปิดฮะเปิดบ่ายนะครับผม โอเคสำหรับตอนนี้ก็ ยังมี Discord อยู่นะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้เข้า Discord หรือว่าลิงก์ Discord เก่าเนี่ยหมดอายุก็แจ้งผมในคลิป YouTube ได้เลยนะครับผมผมจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะฮะก็ขอบคุณมากๆเลยที่รับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยเป็นกำลังใจนะครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ